นี่คือตัวบัคของวงการน้ำมันเลยนะครับผม ตัวนี้คือ ptt Challenger SuperBike Racing ครับ เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทางปตทที่เป็นตัวเกรดสูงมาก เพราะว่าเป็นน้ำมันเครื่องกรุ๊ปที่ สี่ ผสมกับกรุ๊ปที่ ห้า Poly Alpha Olefin ผสมกับเอสเตอร์ และเขายังใช้เทคโนโลยี Estertech ในการผลิตทำให้มีความลื่นสูงมาก และที่ผมบอกว่าเขาเป็นตัวบัคของวงการน้ำมันเพราะอะไร เพราะว่าเพื่อนๆดู Data Sheet ด้านบนนี้ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเบอร์ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ มีค่า ซี ซี เอส ที่น้อยมากที่ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบ หน่วยเท่านั้น การที่มีค่า ซี ซี เอส น้อยจะมีความไหลลื่นสูงมาก ดังนั้นตัวนี้ครับเบอร์ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ ลื่นกว่าเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ บางตัวเสียอีก และที่สำคัญมันมีค่า Kinematic Viscosity ที่ สี่สิบ องศาเพียง หนึ่งร้อยสิบเก้า เท่านั้น ทำให้อุณหภูมิตอนเย็นๆเนี่ยมันไหลลื่นได้ดีมากๆ นี่ครับตัวบัคของวงการน้ำมันอีกตัวหนึ่งเลย ผมอยากให้เพื่อนๆได้ไปลองกันเบอร์ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะ อาจจะลื่นกว่าเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ บางตัวที่เพื่อนๆใช้อยู่ก็เป็นได้